แอร์ก็แค้นผู้ชายขี้โกงสาว18คนนี้ไปทำศัลยกรรมแต่เธอคาดไม่ถึงว่าหมอทำให้เธอเหมือนกับคู่รักของเขาใกล้จะถึงเวลาถอดผ้าพันแผลแล้วเธอถึงกลับตกใจกลับความงามนี้เธอไม่คิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้เธอขอบคุณหมอที่ให้ชีวิตที่สองกลับเธอแต่เมื่อเธอกำลังดีใจกับใบหน้าใหม่และหมอก็พาเธอมายังโต๊ะอาหารและเธอก็เห็นผู้หญิงแต่งตัวสวยอยู่หน้าเธอแต่หน้าเหมือนเธอไม่ผิดเพี้ยนเธอไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเธอถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้นคาดไม่ถึงว่าทั้งสองจะบอกแผนการใหญ่กับเธอปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อโรสเธอจงใจบงการเรื่องการศัลยกรรมครั้งนี้เธอก่อนหน้านี้เป็นภรรยาเศรษฐีมาก่อนแต่ตอนนี้เธอต้องการให้สาวขี้เหร่ไปแทนที่เธอช่วยเธอดูแลลูกและสามีและตอนนี้เธอจะใช้ชีวิตอิสระและสามารถไปใช้ชีวิตกับหมอได้และตอนนี้เธอก็รู้ทันทีนี่คือแผนการที่พวกเขาวางไว้พระเจ้ามันบ้าไปแล้วเธอรับไม่ได้ที่ถูกหลอกเธอยอมไม่ได้กับการกระทำไร้สาระนี้โรสสัญญาว่าจะให้เงิน100 ล้านเป็นรางวัลแก่เธอและเธอจะได้ใช้ชีวิตแบบมั่งคั่งแม้ว่าขอเสนอจะดีแต่เธอกลับปฏิเสธเธอเสียใจและวิ่งออกไปแต่พอเธอกลับมาถึงบ้านพบว่าป้าที่เลี้ยงเธอมาจนโตนอนป่วยหนักมา3 เดือนไม่ฟื้นนอนหนูเธอรู้จักพยาบาลว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจพยาบาลบอกว่าถ้าไม่ทำการผ่าตัดก็อาจจะมีชีวิตไม่เกินเดือนนี้เธอไม่มีทางเลือกและหนีเงิน100 ล้านนี้ไม่พ้นแต่เรื่องบ้ากว่านั้นก่อนที่เธอจะออกจากบ้านแฟนใหม่ของเพื่อนเธอหัวเราะเยาะเธอและเธอกดหน้าเขาลงบนกระแอกรงปิ้งย่างทำให้เสียโฉมอย่างรุนแรงตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาเธอทุกที่เธอจึงต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งทำได้แค่ยอมรับข้อตกลงพวกเขาหมอและโรสต่างยิ้มด้วยความพอใจโรสจึงเริ่มแปลงโฉมให้เธอตั้งแต่หัวจรดเท้าและอธิบายให้เธอรู้จักลูกชายและลูกสาวลูกชายคนโต13 ขวบลูกสาวคนเล็ก7 ขวบแต่สามีเธอออกไปทำงานต่างประเทศหลายปีเธอคิดว่าพวกเขาคงขาดกันไปแล้วจู่ๆเด็กสาวอัปลักษณ์ก็ถามคำถามที่น่าอายถ้าเขากลับมาอยากจะทำกิจกรรมผัวเมียล่ะโรสคิดไว้แล้วเธออธิบายว่าแยกกันนอนหลายปีแล้วไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่นอนฉันไม่ได้ชอบเธอขนาดนั้นเฮ้อหลังจากเธอได้รับการแปลงโฉมหลังจากนั้นไม่นานเธอเหมือนโรสเกือบเต็มร้อยแต่สาวขี้เหร่ไม่มานอนหนูใจในตัวเองโรสบอกให้เธอเวลาพูดต้องเสียงดังยิ่งทำตัวเย่อหยิ่งช่องหองยิ่งเหมือนมากขึ้นเพื่อให้มานอนหนูใจว่าเธอถูกฝึกมาอย่างดีเธอลองมาอยู่ต่อหน้าหมอแต่คาดไม่ถึงว่าเขาดูไม่ออกเมื่อจะเกิดเรื่องขึ้นโรสก็หัวเราะและเดินออกมาเธอล้อเขาว่าแยกของจริงของปลอมไม่ออกงั้นแสดงว่าเธอเป็นโรสเต็มตัวแล้วไม่นานเธอก็ได้รับเช็ค100 ล้านเธอรีบโอนเงินให้เพื่อนนดนิดให้เธอช่วยนำเงินนี้ไปผ่าตัดป้าและตัวเธอก็ถูกส่งตัวเข้ามาในบ้านเศรษฐีเธอลืมภาพบ้านอันทรุดโทรมของเธอเธอตื่นตาตื่นใจมากชาตินี้ต่อให้เธอขยันแค่ไหน ก็คงซื้อบ้านหรูหราขนาดนี้ไม่ได้ ในห้องนอนยังมีเตียงนุ่มๆ ในกล่องยังมีกระเป๋าแบรนด์เนม เธอถอนหายใจ โรสมีชีวิตที่ดีขนาดนี้ ทำไมไม่อยากใช้ชีวิตดีๆแบบนี้ แต่คนแรกที่เธอจะไม่ใช่สามี กลับเป็นพี่สะใภ้ที่ร้ายกาจพอเธอทักทายเขาไป พี่สะใภ้ก็พบว่าเสียงเธอแปลกไป เธอรีบอธิบายว่าเธอเป็นหวัด เธอหนีไปเที่ยว3 เดือน ฉันต้องคอยดูแลลูกให้ ชีวิตเธอดีจริงดีจริงนะ เธอไม่รู้จะตอบกลับยังไง และลูกสาวเธอก็โผล่มา เธอหันไปทักทายอย่างเป็นมิตร ตอนทานข้าวก็คอยตักอาหารให้เด็กๆ เรื่องนี้ทำให้ลูกแปลกใจ พี่สะใภ้ยังงง ไม่เคยเห็นเธอห่วงใยลูกมาก่อน เธอกินเสร็จแล้วก็ถอนหายใจ ด้วยความโล่งอก โชคดีที่สามีไปทำงานต่างประเทศ ตอนนี้ดูแลแค่เด็กๆเธอโอเค แต่ตอนเด็กๆกำลังเล่น เขาต้องการเก็บลูกแบดที่ค้าอยู่ ปรากฏว่าไม่ระวังร่วงลงพื้น สุดท้ายต้องส่งตัวไปโรงพยาบาล แต่บทคดีเด็กไม่ได้บาดเจ็บหนัก แต่เธอคาดไม่ถึง เด็กอ้วนพูดคำแรกออกมา ก็คือเขาขอร้องไม่ให้แม่ตีเขา เขาจึงคิดว่าโรส เมื่อก่อนต้องทำไม่ดีกับเด็กๆแน่นอน จึงทำให้เด็กๆเป็นแบบนี้ ไม่คิดถึงตัวเองก่อน แต่กลับขอร้องแม่ทำให้เธอรู้สึกสงสาร ลูกขึ้นมาทันที วันต่อมาเมื่อเธอพา เด็กอ้วนกลับมาถึงบ้าน พบว่าฝ่ายชายกลับมาบ้านแล้ว ครั้งแรกที่เธอเห็นเขาทำเธอตะลึงไปเลย แต่สามีกลับเข้ามาต่อว่าเธอรุนแรง ผมให้คุณดูแลลูกให้ดี แต่คุณกลับทำให้ลูกผมต้องบาดเจ็บ เธอไม่รู้จะตอบเรื่องนี้ยังไง อธิบายว่าเกิดขึ้นกระทันหันจริงๆ โชคดีสามีไม่เค้นเธอมาก เขาแค่เป็นห่วงลูก เธอยิ่งกลัวว่าทำความลับแตก เธอใช้เวลากลางดึก เธออยากจะแอบไปโทรบอกโรส แต่สามีเธอจับได้ คุณจะไปที่ไหน ไปสูดอากาศ สามีโกรธมาก บอกว่าเธอจะออกไปหาชู้แน่นอน เขาไม่ปล่อยให้เธออธิบาย เขาลากเธอมาที่ห้องเก็บของ ให้เธอนึกถึงหน้าที่ของแม่ให้ดี พฤติกรรมหยาบคายทำเธอทนไม่ไหว เธอไม่อยากแกล้งเป็นโรสแล้ว เธอจึงบอกความจริงว่าไม่ใช่ภรรยาเขา มันอาจจะไร้สาระยากที่จะเชื่อ สามีได้ยินยิ่งโมโห บอกว่าเธอกำลังหนีความรับผิดชอบ จึงตรวจเด็กไร้สาระออกมา จึงจงใจแกล้งจำนวนนี้ไม่ได้ทำตัวแปลกๆ ถ้าคุณกลับมาปกติค่อยกลับมาบ้าน และเขาก็ทิ้งเธอไว้ลำพัง ตอนนี้เธอเพิ่งเห็น เธอได้เข้ามาในรังของมัน แต่อีกด้านโรสตัวจริง เธอได้บินไปอเมริกากับหมอแล้ว จนถึงวันต่อมา สามีมาหาเธอ เธอบอกว่าเธอจะตั้งใจเป็นแม่ที่ดี ช่วยเขาดูแลลูกๆ เธอถึงถูกปล่อยตัวออกมา พอเธอกลับมาทักทายลูกๆอย่างอบอุ่น ลูกสาวก็ดึงน้องชายออกมาอย่างเย็นชา เธออยากจะช่วยให้โรสได้ความรักจากลูกสาว เธอจะต้องทำอีกหลายอย่าง เธอปวดใจมีแต่เพื่อนเธอที่พอระบายได้ แต่ไม่สามารถบอกความจริงกับเธอได้ เธอบอกได้แค่ว่า เธอไปเป็นสาวใช้ที่หนึ่ง ขอให้เพื่อนช่วยดูแลผ้าของเธอ พอเธอวางสาย สามีเรียกเธอบอกว่ามีแขก แต่เธอคาดไม่ถึง แขกคือตำรวจ2 คน เธอตกใจเดินถอยหลัง สิ่งที่เธอทำทำให้ทุกคนสังเกต แต่โชคดีสามีให้ตำรวจพูดความจริง พอเห็นตำรวจหยิบรูปออกมา ถามเธอว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อนไหม เธอเห็นภาพวาดตัวเอง เธอตกใจมาก เศรษฐีนี้จ่ายเงินกว่า100 ล้าน เพื่อซื้อผู้หญิงที่เหมือนเธออยากกับแกะ เพราะเธออยากจะไปใช้ชีวิตกับชู้ที่ต่างประเทศ เธอจึงให้ผู้หญิงคนนี้ปลอมตัวเป็นเธอ ให้เธอกลับไปยังคฤหาสน์สอเสือ ดูแลสามีและลูกเธอ เพื่อให้เธอเหมือนตัวเองมากขึ้น เธอจึงต้องจับนางมาแปลงโฉม ต้องแต่งหน้าให้เหมือนเธอ จะดื่มน้ำก็ต้องสง่างาม เวลาพูดต้องเหวี่ยงเวียง พอเธอเรียนรู้ทุกคนในบ้าน ไม่นานเธอก็ถูกส่งตัวมาที่บ้าน เธอเหมือนเศรษฐีนี้เกือบทั้งหมดแล้ว จึงถูกส่งตัวมาที่คฤหาสน์สอเสือ แต่เธอเพิ่งเปลี่ยนตัวมาได้3 วัน ตำรวจก็ตามมาถึงบ้าน คนที่ตำรวจออกตามหานั้น ก็คือเธอก่อนที่จะศัลยกรรม เธอแทบขาอ่อน เพราะก่อนที่เธอจะมาที่นี้ เธอทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเสียโฉม เธอคิดว่าตำรวจมาจับเธอ เธอเตรียมตัวสู้จนตัวตาย และตำรวจก็เตือนสติเธอ กลับสามีให้ระวังผู้หญิงคนนี้ เธออันตรายมาก พอฟังถึงตรงนี้เธอจึงถอนหายใจ เธอรีบกลับไปที่ห้อง เธอรีบบอกกับเจ้าตัวเรื่องนี้ แต่มาดามบอกเธอไม่ต้องคิดมาก ทำแค่สิ่งที่ควรทำพอ แต่ตอนนี้สามีเข้ามาพอดี ถามเธอว่ากลางดึกคุยกับใคร ชูงานเหลอ และเอาโทรศัพท์มา ถามว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เธอตื่นเต้นมาก และแกล้งเปลี่ยนเสียง บอกว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนของโรส โตมาคุยความหลัง สามีถึงรู้ว่าได้ใส่ร้ายเธอ และเดินออกไป แต่เขาก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ เขาเรียกนักสืบมา จากวันนี้เป็นต้นไป ถ้าภรรยาเขาออกบ้านให้ตาม รายงานเขาตลอดเวลาว่าเธอไปพบใคร ไม่นานเธอก็คิดถึงป้ามาก เธออ้างกับสามีว่าจะออกไปทำผม เธอนั่งนอนถูกมายังสลัม แต่พอถึงบ้านเธอก็ไม่กล้าลงรถ เพราะเธอไม่รู้จะบอกเรื่องเธอยังไง แต่พอสามีเห็นภาพเธอที่สลัม เขาแปลกใจ เพราะภรรยาเขาไม่คบค้าสมาคมกับคนจน จะไปที่นั้นได้ยังไง เขาให้นักสืบตาม ดังคำที่ว่าถ้าทำความผิดต้องเผยสักวัน และวันนี้พี่สะใภ้บอกเธอว่าได้หาคนใช้ใหม่ให้เธอ แต่พอเธอเห็นฝ่ายตรงข้าม เธอตกใจมาก เพราะนั้นเป็นคนที่เธอเคยทำร้าย และเป็นคนที่ทำให้เธอต้องศัลยกรรม เธอคนนี้ใช้ความงามหากินไม่ได้แล้ว จึงต้องมาเป็นคนใช้ โรสตัวปลอมแกล้งทำโมโหร้าย บอกพี่สะใภ้ว่าเธอไม่ต้องการคนใช้ ที่บ้านไม่ได้ขาดคนขนาดนั้น พี่สะใภ้ตกใจกับความโกรธของเธอ คนใช้แค่คนเดียวเธอโกรธอะไรขนาดนั้น เธอไม่เอาฉันเอาโอเคไหม สุดท้ายเธอจึงปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามา และเธอบอกตัวเองในกระจก สบายสบายไม่ต้องประหม่าตอนนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงขี้เหร่อีกแล้ว และเธอก็ถอดสร้อยคอเธอออกมา เธอกำลังกลัวอะไร วันต่อมาคนใช้เอาเสื้อผ้ามาเก็บ มอซารุก็คุยหาเครื่องประดับ และเธอก็เจอสร้อยเส้นหนึ่งทำให้เธอคิดถึงผู้หญิงขี้เหร่ที่ทำร้ายเธอ ก็มีสร้อยแบบนี้เหมือนกัน แต่รถตัวปลอมมาขัดจังหวะเธอ และตำหนิเธอที่วุ่นวาย ให้เธอค้นของได้ คนใช้อยากแอก็ตัว แต่ถูกเธอไล่ออกไป สาวใช้ไปหาพี่ชายที่เป็นตำรวจ บอกว่าเธอพบสร้อยเจ้าปัญหา บ้านหลังนี้น่าสงสัยมาก แต่พี่เธอบอกสร้อยเส้นเดียว ยืนยันอะไรไม่ได้ บอกว่าใครก็สามารถซื้อได้ มันก็จริง แป๊บเดียวเธอเข้ามาอยู่บ้านนี้ครบเดือน เธอคิดถึงเพื่อนมาก เธอจึงโทรนัดเพื่อน เธอนัดที่ร้านอาหาร พอเธอเห็นเพื่อน เธอรีบเข้าไปทักทายเพื่อน ทั้งสองตกใจมาก ถามว่าคุณผู้หญิงมีอะไรไหม เธอจึงนึกขึ้นได้ หน้าตาเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พอเห็นท่าทางเธอแปลกๆ เพื่อนเธอจึงจะลุกเดินหนี เธอรีบบอกว่าเธอคือสาวขี้เหร่ เธอจำฉันไม่ได้เหรอ เธอบอกว่าเมื่อก่อนเคยเล่นกัน เพื่อนทั้งสองสับสนอยู่นาน สุดท้ายนั่งอ่อนลง เธอพูดความจริงทั้งหมด เพื่อนแทบไม่อยากเชื่อ พวกเขามาที่นี้ตามนัดนิก พอเธออดระบายเรื่องทั้งหมดแล้ว สิ่งแรกที่ทุกคนเป็นห่วงเธอก็คือ ไม่อยากให้เธอตกอยู่ในอันตราย เธอรับประกัน และเธอก็กลับมาที่บ้าน แต่พี่สะใภ้เหวี่ยงใส่เธอ ถามเธอว่าหายไปไหนมา วันเกิดลูกตัวเองลืมไปแล้วเหรอ เธอจึงรู้ตัวว่าผิด ลูกๆทำหน้าว่าอยากได้ของขวัญยอหญิง เธอประมาทเพราะไม่ได้เตรียมตัว อยู่ในสายตาของสามี รู้จุดเตรียมการไว้ และจัดเตรียมงานเลี้ยง ขณะนั้นสามีได้บอกพี่สาว ให้เธอเอาใจใส่ภรรยาเขามากขึ้น เพราะเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนไปแล้ว ตอนที่จะถ่ายรูปที่ระลึก ลูกไม่ระวังดึงเสื้อเธอลง และสามีบังเอิญเห็นพอดี อะไรเนี่ยทำไมแผลเป็นที่หลังคุณหายไป พูดเสร็จก็จะเปิดดู ตอนนี้ใจเธอแถวหลุดออกมา และรีบบอกว่าไม่สำคัญ ตอนนี้รีบอวยพรวันเกิดลูกเถอะ แต่เรื่องนี้ทำให้สามีหยุดคิดไม่ได้ นึกถึงภาพที่นักสืบถ่ายมา ปรากฏว่าภรรยากินข้าวกับคนแปลกหน้าสองคน เรื่องนี้จะอธิบายยังไง นายอธิบายมาหน่อยสิ เขายังไม่ทันอธิบายอะไร วันต่อมาเธอพบภาพที่ถูกแอบถ่าย เธอถามเขาว่านี่หมายความว่ายังไง คุณให้คนตามฉันเหรอ สามีไม่สนใจอะไร ต่อว่าเธอไม่อยู่บ้านดูแลลูกๆ และออกไปเจอคนแปลกหน้า เธออธิบายว่านั้นเป็นเพื่อนเก่าเธอ เฮ้อ ใครจะเชื่อ คุณต้องมีความลับแน่ๆ สามีต้องการเปิดโปงเธอ ไปสลัมไปถามเรื่องพวกนี้กัน ให้รู้กันไปว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ ตัวปลอมที่กลัวความลับแตก เธอกลัวมากจนหน้าซีด